คนที่นั่งทำงานออฟฟิศเป็นเวลานานนะคะ เราก็จะมีท่ามาฝากเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อแขนค่ะ โดยในขณะที่เราเนี่ยนั่งนานๆแล้วก็พิมพ์เป็นเวลานานเนาะกล้ามเนื้อบริเวณข้อมือค่ะ มันจะมีการตึงได้เนาะเพราะมันเชื่อมมันถึงกัน ดังนั้นเราจะต้องทำการยืดทุกครั้งนะคะ หรือว่ายืดทุก 30 นาทีก็ได้ โอเค เดี๋ยวท่าแรกนะคะ จะเป็นยืดท่านี้ค่ะ ให้แบมือแบบนี้แล้วก็เอามือกดนะคะค้างเอาไว้ 30 วินาทีทำสัก 3 ครั้งก็ได้ค่ะ ต่อวันค้างเอาไว้นะคะ ท่าที่ 2 ก็จะเป็นพลิกมือกลับมา แล้วก็ยืดเหมือนกันค่ะ ค้างไว้เหมือนเดิมเลย 30 วินาที 3 ครั้งต่อวันได้เลยค่ะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะบักเนาะ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์งานเนี่ยมันก็สะบักอยู่ท่านี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดการล้า การเมื่อย การตึงได้ เราก็จะยืดโดยการเอาแขนนะคะ ดึงไปอย่างนี้ ค้างไว้เหมือนเดิม 30 วินาทีค่ะ พอเสร็จแล้วสลับข้างแบบนี้ เหมือนกันค่ะ ทั้งสองท่าหรือทั้งหมดที่กล่าวไปเนี่ยนะคะทำทั้งหมด 3 ครั้งต่อวันได้เลยค่ะ